ค่ะวันนี้เราจะมาเล่นเซิร์ฟสเก็ตนั่นแหละคลิปนี้จะเร็วหน่อยนะ ก็ประมาณนี้เพราะว่าเดี๋ยวข้างมันเต็มมันกวนประสาท
อ้าวเพื่อน
ประสาทเกินนะแต่วันนี้นะเราจะมาเซอร์ไพรส์แม่ด้วย
เออ
วันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์แม่ด้วยนะเดี๋ยวเรามา โอ้ยพ่อเราไม่เล่นด้วยอ่ะ วันนี้มันก็จะเป็นวันแม่ แล้วเราก็จะเซอร์ไพรส์แม่ขอเล่นจนมืดก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวมาถ่ายต่อนะจ๊ะ บ๊ายบาย โทษนะคะที่ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูเราก็ไหว้ไปแล้ว นะ ก็ ใช้เพลงวันแม่เป็นเพลง เขาเรียกอะไรอะ เพลงเรียงความเรื่องแม่นะคะ ใช้เพลงนั้น แล้วคือสุดท้ายน้องก็ร้องไห้นะคะ ขอโทษที่ไม่ได้ถ่ายนะ ขอโทษจริงๆขอโทษนะก็คลิปนี้ก็จบเป็นเพียงแค่นี้นะคะบ๊ายบายจุ๊บๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยนะคะ ครับอะไรของเขาไม่รู้อุ้ยพูดมา ที่เราถ่าย รูปไปให้ดูนะอ่ะถ้าไม่ชัดก็ขอโทษนะคะบ๊ายบายคลิปนี้จบ